นี้ชื่อตอม ชื่ออะตอม หน้าสวยไหม หน้าหล่อไหม ตอมหล่อไหมเนี่ย
งอ
หล่อมากไหม
มา
แล้วทำอะไรมาหน้าขาวเนี่ย
หา
หน้าขาวเนี่ยทำอะไรมา
ใหญ่
ใหญ่ๆไหนล่ะ ตอมไปทำอะไรมาหน้าขาวเลย
ไหน
ฮะ
แม่
ชื่ออะไร เราชื่ออะไรลูก
เหยียบ
ฮะ
เกิด
ตอมชื่ออะไร ตอมชื่ออะไรเนี่ย
เหนื่อย
ชื่อตอม
เงิน
ผมชื่อตอมไม่ใช่มอม ตอม
นำ
ใช่ ตอนนี้ตอมมอมมากเลย
มา
มอมที่สุด ช่วยทำอะไรมาไปทำอะไรมา บอกเขาสิ ตอมไปทำอะไรมาครับ ตอมไปช่วยมิ้นมาครับ ตอมไปช่วยป้ามิ้น
หมิ่น
เออป้ามิ้นทำขนม
นม
ตอมทำอะไร ตอมทำช่วยป้ามิ้นทำคองแค
น
ง
แห้ง
อ่าฮะ ป้ามิ้นให้ตังค์มา
ตัง
มีตังค์มาค่าช่วยอ่ะ
มีเม
ไม่มี โอ้โห นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง ไม่ได้ตังค์ด้วย ช่วยทำคองแคงแถมไม่ได้ตังค์ ดูสิหน้าตาเลอะไปหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย
เหนื่อยไหม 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 เหนื่อยหรือเปล่า อ้าวไม่พูด เหนื่อยไหม ทำคองแคงเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย โอเค นั้นไม่เป็นไร นั้นทำต่อไป อยู่กับมิ้นไหม ไปอยู่กับมิ้นไหม ไปทำคองแคงกัน ไม่เอาหรอก ไปกับมาม่าไหม ชื่ออะไร เราชื่ออะไร
มามา
ชื่ออะไร ไม่
มามา
เนี่ยคนเนี้ยชื่ออะไร อะตอม ชื่อสิ พูดชื่อตัวเองก่อนเร็ว ตอม พูดชื่อตัวเองก่อนดิ ตอม
อี
ตอม
อี เอ
อะตอม
เอ เอ เอไป กิน
A B C A B C อะไรอีกอะโฮ้ย
G A G
A
I
I มี
I
I ด้วย และ D E มันไปไหนอะ
ไหน
F G ไม่มีเลย
ไม่เบ
ไม่มี ตายแล้วภาษาอังกฤษ
จี
ไม่มีละ ไม่มี โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยตอม
เรื่อง
ใครไม่รู้เรื่อง ตอมรู้เรื่องไหม
ให้เรื่อง
ตอมรู้เรื่องไหม รู้เรื่อง หล่อไหม หล่อไหม
ยาว
หล่อมากไหม
มา
ที่สุดไหม
อื
สุด โอ้ ขี้เหร่เปล่า เอาจิ้งจกไหม <laughs>